สวัสดีสมาชิกเพื่อนครูทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมนะครับครูนิวัฒน์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นการอบรมออนไลน์นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะครับ ตามแนวทางข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ หรือว่า Performance Agreement นะครับ หรือว่าตัวย่อว่า PA นะครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับ ตอนนี้ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ อธิบายถึง แนวทางการอบรมของเรานะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่เรื่อง แล้วก็มีรูปแบบวิธีการอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการอบรมของเรานะครับ ก็จะเป็นการอบรมออนไลน์นะครับ ผ่าน ช่องทางของ YouTube นะครับ เพื่อความสะดวก ในช่วงที่เป็นสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการอบรมออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube เนี่ยจะสามารถทำให้สมาชิกที่เป็นเพื่อนครูนะครับ สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละจังหวัดนั่นเองนะครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหานะครับ แบ่งออกเป็นเรื่องๆนะครับ ทั้งหมด ห้า เรื่องนะครับ โดยแต่ละเรื่องเนี่ยผมก็จะทำเป็นคลิปนะครับ คลิปละหนึ่งเรื่องนะครับ ให้กับคุณครูนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความเป็นมาของ PA นะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะได้ทราบว่า PA คืออะไรนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ คลิปที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของมาตรฐานตำแหน่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับวสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ เรื่องที่สามนะครับ จะเป็นเรื่องของมาตรฐานวิทยาฐานะนะครับ ซึ่งอยู่ในวสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับ คือวสามเนี่ยจะมีสองเรื่องรวมกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเนี่ยทำแยกนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำความเข้าใจนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ ผมก็จะอธิบายถึงลักษณะความสำคัญนะครับของตัว PA เนี่ยนะครับ Performance Agreement เนี่ยนะครับ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วก็คลิปสุดท้ายนะครับ จะพูดถึงเรื่องของวที่สำคัญอีกสองวนะครับ ซึ่งสองวเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับ การทำ PA นะครับ ก็คือวยี่สิบสามนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็วเก้านะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ รวมทั้งหมดก็จะมีทั้งสิ้น ห้าเรื่องนะครับ ที่เราจะทำการ พูดคุยกันนะครับ โดยผมจะทำเป็นคลิปย่อยนะครับ คลิปละหนึ่งเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในการอบรมเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ Performance Agreement หรือว่า PA เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า คลิปนะครับ ซึ่งคุณครูก็ จะต้องชมนะครับ ครบทั้ง ห้า คลิปนะครับ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมด้วยนะครับ ก็สำหรับการทำกิจกรรมนะครับ เพื่อเพื่อให้คุณครูได้รับเกียรติบัตรการอบรมนะครับ ก็จะมีสองส่วนนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเลยนะครับ จะได้เข้าใจในคลิปแรกนะครับ เรื่องแรกนะครับ คุณครูจะต้องดูคลิปนะครับ ให้ครบทุกคลิปนะครับ โดยแต่ละคลิปเนี่ยพอคุณดูคุณครูดูเสร็จนะครับ คุณครูต้องลงชื่อ ชื่อสกุลนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะได้ทราบว่าคุณครูเนี่ยได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ลงชื่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ประการที่สองนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ ในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เป็นคำถามนะครับ เพื่อใช้ในการทบทวนความรู้ความเข้าใจในคลิปนั้นนะครับ โดยลักษณะคำถามเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น multiple choice นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น short answer นะครับ แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ จะรวมๆกันอยู่นะครับ โดยจะใช้ Google Form นะครับ ซึ่งเป็นตัว แบบฝึกหัดนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายนะครับ ไม่ไม่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูดูคลิปจบจะต้องทำสองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง ลงชื่อใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราได้เข้ามาชมแล้วนะครับ สอง คุณครูทำแบบฝึกหัดที่เป็นคำถามของ Google Form นะครับ ซึ่งผมจะใส่ไว้ใน ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของคลิปวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ไปคลิกนะครับ คลิกแล้วก็เข้าไปทำนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้งห้าเรื่องนะครับ แล้วผมก็จะไปเช็ครายละเอียดนะครับ พอผมเช็คแล้วเนี่ยคุณครูดูคลิปครบทั้งห้านะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหรือว่าที่เป็นคำถามของผมเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ ผมก็จะดำเนินการนะครับ ออกใบเกียรติบัตรให้กับคุณครูนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันนะครับที่คลิปนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงความเป็นมาของ PA นะครับ เดี๋ยวเรา ไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับตรงคำว่า Performance Agreement หรือเราเรียกสั้นๆว่า PA เนี่ยนะครับ ก็ มีหลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความหมายของมันนะครับ ซึ่งในส่วนของในประกาศนะครับ ของวเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ได้มีการนิยามคำหรือว่าการให้ความหมาย definition นะครับของ PA ไว้นะครับ ซึ่งผมก็จะสรุปให้คุณครูฟังง่ายๆนะครับ อันแรกนะครับก็คือ PA นะครับเป็นข้อตกลงนะครับ ที่ข้าราชการครูนะครับได้เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ตรงนี้เนี่ย เอ่อเนื่องจากว่ามันมาจากวเก้านะครับ มันก็เลยใช้คำว่าข้าราชการครูนะครับ ที่เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา แต่จริงๆแล้วเนี่ย PA เนี่ยต้องทำกับ กลุ่มข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งข้าราชการครูนะครับ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ผู้บริหารการศึกษา แล้วก็กลุ่ม นิเทศการศึกษานะครับ ทั้ง สี่ กลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นครูเนี่ยครูก็ทำกับผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ถ้าเป็น ผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะทำกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่อะไรแบบนี้นะครับคำก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่นะ ต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ เอ่อ PA นี้ทำขึ้นเพื่ออะไรนะครับ นี่นะครับคือความหมายเพื่อแสดงเจตจำนงนะครับว่าภายในรอบหรือว่าในระบบของการประเมินเนี่ยนะครับ จะมีการพัฒนาผลลัพธ์ด้านการเรียนรู้ของผู้เรียนไปในทิศทางใดบ้างนะครับ อันนี้อันนี้ผมจะพูดในมุมมองของกะของข้าราชการครูเป็นหลักนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้บริหาร โรงเรียนนะครับ แล้วก็ผู้บริหารผู้บริหารการศึกษาหรือว่าสนนะครับ คุณครูก็อาจจะไปศึกษาเอกสารเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเคนะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือ PA นะครับ ที่ได้จัดทำขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้อะไรเกิดขึ้นนะครับ จะทำให้ผู้เรียนนะครับ มีความรู้นะครับ มีทักษะ คุณลักษณะประจำวิชานะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ซึ่งมีอยู่ แปดข้อใช่ไหมครับอ่ะแปดข้อนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะสมรรถนะที่สำคัญนะครับ ที่มีอยู่ตามหลักสูตรทั้งห้าสมรรถนะเนี่ยให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ PA ยังจะแสดงให้เห็นถึงสะท้อนนะครับ ถึงระดับการปฏิบัติงานตามที่คาดหวังของตำแหน่งหรือวิทยาฐานะที่เราดำรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยครับ keyword ตรงนี้นะครับขออนุญาตไฮไลท์นิดนึงนะครับ คือตรงคำว่าความคาดหวังนะครับของตำแหน่ง ต้องสะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังของตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการทำ PA ของเราเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับตำแหน่งด้วยเช่นตำแหน่งครู ตำแหน่งผู้บริหารตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา หรือว่าตำแหน่ง นิเทศการศึกษานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องสอดคล้องกับวิทยาฐานะที่ดำรงอยู่นะครับ ใช้คำว่าดำรงอยู่นะ เช่นถ้าคุณครูเป็นครูชำนาญการพิเศษนะครับ ระดับของการปฏิบัติงานก็ต้องสอดคล้องกับ การเป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้ฟังทีหลังนะครับ ต่อนะครับ อันที่ห้านะครับ การทำ PA นั้นนะครับ จะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายนะครับ เป้าหมายและบริบทของสถานศึกษา นโยบายนะครับของส่วนราชการแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้น PA ของแต่ละโรงเรียนนะครับ หรือว่าของแต่ละบุคคลเนี่ยในโรงเรียนนะครับ อาจจะไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละโรงเรียนเนื่องจากว่าเป้าหมาย แล้วก็บริบทเนี่ยของแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะครับ โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ โรงเรียนที่อยู่ในเมือง โรงเรียนที่มีลักษณะพิเศษ ก็จะมีเป้าหมายแล้วก็มีบริบทต่างกันนะครับ รวมทั้งเรื่องของนโยบายด้วยนะครับ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สำหรับโรงเรียนแต่ละประเภทเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยตรง PA ก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ เมื่อเราทำ PA อันนี้ผมพูดถึงในระดับโรงเรียนนะครับ สิ่งสำคัญคือผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยต้องให้ความเห็นชอบนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะมีบทบาทสำคัญในการพิจารณาตัว PA นะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่คุณครูได้จัดทำขึ้นนะครับ แล้วเสนอขึ้นมาที่โรงเรียนเนี่ยว่า เออเป็น PA ที่ที่ถูกต้องไหม มีครบถ้วนทุกอย่างไหมนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้อำนวยการนะครับ ดูแล้วนะครับพบว่ามีความถูกต้องครบถ้วนต่างๆนะครับก็สามารถให้ความเห็นชอบนะครับเพื่อให้เป็นข้อตกลงในการพัฒนางานได้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้รับฟังนะครับเกี่ยวกับตัวคำนิยามนะครับของ Performance Agreement หรือว่า PA นะครับข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ ต่อไปนะครับเราขอผมขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ PA นะครับแล้ว PA เนี่ยมันมีบทบาทสำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับการ หลักเกณฑ์นะครับแล้ววิธีการประเมินใดบ้างนะครับพูดง่ายๆว่า วิธีการประเมินหรือว่าหลักเกณฑ์ใดบ้างนะครับที่มันมี PA เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ที่คุณครูทุกท่านทราบนะครับวเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งครูนะครับอันนี้นะครับ PA ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประเมิน ของตำแหน่งครูนะครับ ต่อมาเป็นวสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาก็หมายถึงท่านรองท่านรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนั่นเองนะครับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ต่อไปก็จะเป็นวสิบเอ็ดนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งก็คือ เอ่อเป็นเรื่องของตำแหน่งของศึกษานิเทศนะครับหรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่าสน.นั่นเองนะครับศึกษานิเทศ ต่อไปนะครับวสิบสองทับสองห้าหกสี่นะครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องของตำแหน่งผู้บริหารการศึกษานะครับ ซึ่งผู้ตำตำแหน่งของผู้บริหารการศึกษาเนี่ยมีหลายระดับมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ให้ฟังนะครับอันดับแรกนะครับที่เราคุ้นเคยก่อนนะครับก็จะมี รองผู้อำนวยการนะครับ รองเอ่อโทษทีครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งของเอ่อ ประถมและของมัธยมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ของมัธยมก็เปลี่ยนแล้วเป็นจังหวัดแทนนะครับเป็นแบบนั้น เมื่อมีรองก็จะมีท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารการศึกษานะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งเพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือจะก็จะมีรองนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานนะครับกศนนะครับกศนก็ย่อมาจากนะครับการศึกษานอกระบบนะครับแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยกศนนะครับก็จะเป็นกศนระดับจังหวัด เมื่อมีกศนระดับจังหวัดก็จะมีกศนของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งตำแหน่งรองนะครับแล้วก็ตำแหน่งของผอ.นะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะมีเรื่องของตำแหน่งรองเหมือนกันนะครับรอง รองผู้อำนวยการนะครับสำนักงาน การศึกษาเอกชนนะครับซึ่งจะมีทั้งระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ระดับอำเภอนะครับซึ่งมีทั้งตำแหน่งรองแล้วก็ตำแหน่งผู้อำนวยการเหมือนกันนะครับสังเกตได้ว่า PA นะครับเป็นคุณสมบัติส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเป็นหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการประเมินนะครับเพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมีวิทยาฐานะหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะนะครับก็จะมีขออนุญาตทวนอีกซ้ำนะครับวเก้านะครับอันนี้ของครูนะครับวเก้า วสิบนะครับของผู้บริหารสถานศึกษาจำง่ายๆครับของ ของผอ.โรงเรียนหรือว่ารองผอ.โรงเรียนนะครับส่วนวสิบเอ็ดนะครับจะเป็นของสน.หรือว่าศึกษานิเทศนะครับวสิบสองจะเป็นของผู้บริหารการศึกษานะครับก็เช่นพวกผอ.เขตรองผอ.เขตนะครับผอ.หรือว่ารองของกศน.นะครับแล้วก็ผอ.แล้วก็รองของพวกผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษา เอกชนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสี่วที่ประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับ PA หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเจ้าตัว PA เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อนะครับตอนนี้แล้วทำไม ถึงได้เกิดแนวความคิดในการที่จะ มีการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่แบบนี้นะครับหรือว่าเป็นแบบ PA นะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ ท่านเลขาธิการกคศแล้วครับนะครับท่านดรประวิตรนะครับเอ ดรประวิตรนะครับก็ได้พูดไว้นะครับแล้วผมก็นำมาสรุปอีกทีนึงนะครับเพื่อให้ คุณครูได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าตรงกรอบแนวคิดนี่แหละครับมันก็จะเป็นส่วนเหตุผลสำคัญว่า ทำไมมันถึงได้มีหลักเกณฑ์ต่างๆขึ้นมานะครับ จริงๆกรอบแนวคิดเนี่ยจะมีหลักๆมีอยู่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไล่ทีละตัวนะครับตัวแรกก่อนนะครับก็คือคำว่า back to school นะครับ <coughs> back to school ก็คือหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา เราทำการประเมินใดๆเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้กลับย้อนกลับมาตัวที่โรงเรียนนะครับเป็นตัวตั้งต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการประเมินแนวใหม่เนี่ยก็เลยสนใจคำว่า back to school นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับคำนี้นะครับคำว่า line of accountability นะครับ accountability ก็คือความรับผิดชอบนะครับก็คือการรับผิดชอบตามสายงานนะครับ ก็เหมือนที่ <coughs> ท่าน ประวิตรพูดไว้นะครับต่อไป เมื่อมีการจัดการศึกษานี้นะครับจะต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับ ในส่วนของตัวผู้เรียนนะครับโดยไล่ลงมานะครับตอนนี้ในส่วนที่ไล่ลงมาเนี่ยก็คงต้องเริ่มต้นจากตัวของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงผอ.เขตก็ต้องมีการทำ PA นะครับกับทางของสพฐนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะย้อน กลับมานะครับที่ท่านศึกษานิเทศหรือว่าสน.นะครับเพราะฉะนั้น ตรง PA ของผอนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ PA ของสนด้วยนะครับ จะสอดคล้องกันนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ทาง PA นะครับของผอโรงเรียนนะครับ ก็ต้องสอดคล้องนะครับ เป็นไปตามสายบังคับบัญชาไล่มาจากผอเขตพื้นที่ด้วยนะครับ ทั้งสนแล้วก็ผอโรงเรียนนะครับ ก็จะส่งผลมาต่อมาถึงนะครับ การทำ PA ของครูเราเองนะครับของครูนะ เพราะฉะนั้นการทำ PA ของครูเนี่ยต้องสอดรับกับของผอโรงเรียนด้วยนะครับ มันก็จะไปกันเป็นทอดๆนะครับ อันนี้ครับที่เราเรียกว่า line of accountability นะครับ ก็คือการการแสดงความการสายงานความรับผิดชอบนะครับ ตอนนี้การทำ PA ของครูเนี่ยก็จะยึดหลักสำคัญอยู่ สาม ส่วนนะครับ ที่คุณครูต้องให้ความสำคัญซึ่งซึ่งทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ ต้องกลับมามองที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมีคำว่า school goals นะครับ ก็คือตัวเป้าหมายนะครับของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนกำหนดเป้าหมายไว้ว่ายังไงนะครับ ในแต่ละรอบการประเมินนะครับ รอบปีงบประมาณนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ แต่ละโรงเรียนในการทำ PA ก็ต้องคำนึงถึง context context ก็คือตัวบริบทของสถานศึกษานะครับว่าบริบทของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูความต้องการในชุมชนนะครับ สภาพความเป็นอยู่ของโรงเรียนของนักเรียนนะครับ ความพร้อมต่างๆนะครับ ต้องดู context ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็สำคัญครับ การทำ PA จะต้องสอดคล้องกับ national policy นะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของของระดับชาตินะครับ อาจจะหมายถึงนโยบายของสพท นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ หรือว่านโยบายของเอ่อเรื่องของคณะรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ PA ก็ต้องสอดคล้องทั้ง สาม ส่วนด้วยนี้นะครับ ที่เป็นของคุณครูนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าเราได้กลับมาตัวที่โรงเรียนนะครับ ตรงนี้นะ มาที่โรงเรียนนะครับ ให้ความสำคัญกับการทำ PA ของครูนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาตามสายงานความรับผิดชอบครับตั้งแต่ผอเขตสนผอโรงเรียนนะครับ มาที่ครู แล้วครูก็กลับมาที่โรงเรียนนะครับตามนี้นะครับ อันนี้กรอบแนวคิดแรกนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นกรอบแนวคิดที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ เมื่อเกิดสิ่งใดขึ้นในโรงเรียนนะครับ การรับผิดชอบเนี่ยก็คงจะไม่ได้อยู่ที่ครูคนเดียวแล้วนะครับ ต้องอยู่ที่สอนอด้วย อยู่ที่ผอโรงเรียนด้วย แล้วก็ไปถึงผอเขตพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกรอบแนวคิดที่สองนะครับ อันนี้ก็ดีเลยนะครับ ก็คือการโฟกัสนะครับ on classroom นะครับ ก็คือเราให้ความสำคัญกับตัว classroom มากขึ้นนะครับ มากกว่าตัวอื่น ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะ <coughs> ปล่อยปละละเลยไปนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ ก็เมื่อกลับไปที่ classroom นะครับ ก็จะพูดถึง teacher ซึ่งเป็นตัวซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะครับ teacher performance นะครับ performance ก็คือเรื่องของ ความสามารถของครูนะครับ เราก็ต้องกลับไปโฟกัสที่ความสามารถของครูนะครับ ว่าครูเนี่ยมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งความสามารถของครูเนี่ยก็คงจะดูหลายอย่างนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ ที่เป็นที่มาของการประเมินโดยใช้คลิปวิดีโอการสอนนะครับ เขาต้องการดู teacher performance นะครับ ผมยกตัวอย่างได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ การควบคุมชั้นเรียน เนื้อหาความรู้ในกลุ่มสาระของตัวเองนะครับ ในเนื้อหาของวิชาที่เราสอนอะไรพวกนี้นะครับ การออกคำสั่ง การตั้งคำถามนะครับ การควบคุมชั้นเรียน การมีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ teacher performance นะครับ ที่ที่การประเมินนี้นะครับของ PA เนี่ยจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่ classroom นะครับ ที่ห้องเรียนของของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับ ก็คือคำว่า powerful pedagogies นะครับ powerful ก็คือ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลังนะครับ pedagogies ก็คือวิธีสอนหรือว่าเทคนิคการสอนต่างๆ ซึ่งเป็นศาสตร์ของของการเป็นครูผู้สอนนะครับ ที่เราต้องมีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ ดูได้จากไหนบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าวิเทคนิควิธีการสอน การจัดกิจกรรมเรียนรู้ก็ดูจากคลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ดูจากแผนการสอนนะครับ หรือว่าดูจาก lesson study ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้นะครับก็ยังเกิดขึ้นในห้องเรียนเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่ห้องเรียนนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่สามนะครับ เมื่อเมื่อดู performance ของครูแล้ว ดู pedagogies ของครูแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ผลผลิตการออกดอกออกผลนะครับ ต้องมาอยู่ที่ outcomes นะครับ หรือว่าผลลัพธ์ของของตัว student นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ย ก็ ก็ต้องเป็นไปตาม ตามอะไรอะตามวัตถุประสงค์การสอนของคุณครูนะครับ ซึ่งตัว student outcomes นะครับ ก็คงดูได้จากผลงานหรือว่าชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ตรงโปรเจกต์เป็น task ของเด็กก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ทางทางการกำหนดเกณฑ์แนวใหม่เนี่ยก็มีการขอดูนะครับ ชิ้นงานตรงนี้ด้วยนะฮะอาจจะเป็นในรูปของคลิปวิดีโอนะครับ portfolio อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งกำลังจะบอกว่าทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ ล้วนเกิดขึ้นที่ classroom หมดเลยนะครับ ขอโทษครับ คือเรากลับมาโฟกัสที่ห้องเรียนทั้งหมดเลยนะครับ การสอนของครู ไม่ได้ดูอันอื่นเลยนะครับ ดูเทคนิคการสอน ศาสตร์การสอนของคุณครูนะครับ และสุดท้ายนะครับ ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนนะครับ อันนี้เป็นกรอบแนวคิดที่สองนะครับ กรอบแนวคิดที่สามนะครับ พูดถึง teacher อีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มีคำว่า key นะครับ key ที่ที่เราแปลว่ากุญแจนะครับของ success ก็คือของความสำเร็จนะครับ แสดงว่าเราให้ความสำคัญกับคุณครูนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าเราจะมีสื่อเทคโนโลยีขนาดไหน นวัตกรรมขนาดไหนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือคนที่ต้องเป็นคนนำมาใช้นะครับ ก็คือ teacher นั่นเองตัวครูผู้สอนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากนะครับ ตอนนี้ในกรอบพูดถึงอะไรนะครับ พูดถึง performance development นะครับ ก็คือในเรื่องของการประเมินแบบใหม่นี้นะครับ เราก็จะมุ่งนะครับให้คุณครูเกิดการ develop develop ก็คือการพัฒนานะครับ การพัฒนาตัวอะไรอะตัว performance ความสามารถของคุณครูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูต่อไปว่าเขาพัฒนาเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้เกิดการพัฒนาความสามารถของคุณครูนะครับ เมื่อเกิดการพัฒนาความสามารถของครูแล้วนะครับ มันก็จะไปสู่คำว่า scholarship นะครับ scholarship ก็คือมันเป็นเหมือนกับผู้รู้นะครับ เป็นนักวิชาการ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเเราต้องการให้คุณครูเนี่ยเกิดสิ่งนี้ในตัวตนของเขาเองนะครับ มีความเชี่ยวชาญในการสอนในกลุ่มสาระของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัว teacher เนี่ยมีความสำคัญมาก สิ่งสำคัญคือ teacher เนี่ยต้องมีการ develop ตัวเองด้วยนะครับ develop ทั้ง performance นะครับของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะไปสู่เรื่องของการเป็น scholarship นะครับ การเป็นนักวิชาการในโรงเรียนนะครับ ในห้องเรียนของตัวเองนะครับ ส่วนนี้นะครับกรอบแนวคิดสุดท้ายนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของ school นะครับ school school as an organization นะครับ โรงเรียนนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นองค์กรนะครับ ที่สำคัญนะครับ organization นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เขามองว่าในระบบการประเมินแบบใหม่เนี่ย โรงเรียนนะครับจะเป็น organization สำคัญนะครับ ที่จะช่วยในได้ช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกนะครับเรื่องของการลดความซ้ำซ้อนนะครับ คือในระบบประเมินใหม่เนี่ยของ PA นะครับ คุณครูในการประเมิน PA หนึ่ง P PA หนึ่งรอบเนี่ยนะครับ จะถูกนำไปใช้ สาม อย่างนะครับ สาม ส่วนนะ เพื่อให้มันเกิดความคุ้มค่านะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ เมื่อคุณครูทำ PA แล้วเนี่ย เราจะใช้ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ แบบนี้นะ อย่างที่สองนะครับ เราใช้ PA ประเมินนะครับ เพื่อในการคงวิทยาฐานะนะครับ ที่คุณครูได้รับอยู่นะครับ ตามมาตรฐาน ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับคุณครูที่ต้องการขอมีหรือว่าขอเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยในวเก้านะครับ ยังนำตัว PA เนี่ยไปใช้ในการขอมีแล้วก็ขอเลื่อนวิทยาฐานะด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญนะครับ ที่ทุกคนต้องมีนะครับ ต่อนะครับ นอกจากนี้นะครับ โรงเรียนยังต้องเป็น School Professional Community นะครับ ปกติเราจะได้เรียนได้ยินคำว่าเอ่ออะไรนะ Professional Learning Community ใช่ไหมครับ หรือที่เราเรียกว่า พี แอล ซี นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น School นะครับ ก็คือหมายความว่า <coughs> ตัวโรงเรียนเนี่ย จะต้องเป็นแหล่ง ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะครับ ของชุมชนนะครับ หมายความว่าในบริบท รอบๆในชุมชนเนี่ย ตัวโรงเรียนนะครับ ต้องทำหน้าที่เป็น collective leadership นะครับ ต้องสามารถเป็นผู้นำนะครับ ผู้นำในการที่จะริเริ่มทำนู่นทำนี่นะครับ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นผู้นำในการให้ความรู้นะครับ กับชุมชน กับบริเวณที่ตั้งนะครับ ของหน่วยงานต่างๆ ที่อยู่รอบๆโรงเรียนนะครับ เป็นการบูรณาการนั่นเองนะครับ โดยให้ให้ตัวที่เป็นให้ตัว school เนี่ยนะครับ เป็น leadership นะครับ เป็นตัวเริ่มนะครับ เป็นผู้นำในการทำสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะครับ ว่ามันจะเกิดนะครับ อันสุดท้ายนะครับ มีหลายสิ่งนะครับจะเกิดขึ้นจากที่โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ ที่ต้องใช้ข้อมูลจากโรงเรียนนะครับ ก็จะเรียกเราก็จะเรียกว่าเป็น support system นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับที่จะชัดเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือเป็นในรูปของ online system ยกตัวอย่างเช่น ดี PA นะครับ ในการที่เราจะประเมินวิทยาฐานะเนี่ยการส่งข้อมูลขึ้น ดี PA นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ต้องทำหน้าที่เป็น online system ให้ โรงเรียนนะครับ เป็นคนบันทึกให้ใน online system นอกจากนี้นะครับ โรงเรียนเนี่ยยังต้อง support ในเรื่องของ DEEP นะครับ DEEP DEEP เนี่ยเราได้ยินมานานแล้ว เพราะว่าเวลาจะกรอกข้อมูลใน DEEP เนี่ยครับ โรงเรียนก็ต้องเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางในการกรอกนะครับสำหรับ DEEP นะครับ ก็มาจากคำเต็มนะครับคำว่า Digital นะครับ Education Excellence นะครับ Platform นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นเป็นการอะไรอ่ะ เป็นการเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับแห่งชาตินะครับ คือทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ จากจากตรงตัว DEEP นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับ ก็คือตัวย่อนะครับ เอช ซี อี ซี นะครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Human Capital นะครับ Excellence Center นะครับ ก็คือเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์กลางนะครับ พัฒนาครูนะครับ แล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ ประจำจังหวัด ก็คือ หนึ่ง จังหวัดนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งซึ่งทั้ง DEEP เอช ซี อี ซี นะครับ หรือว่าทั้ง online system ต่างๆ เนี่ย ต้องใช้โรงเรียนนะครับ เป็นเป็นตัวที่ เป็นตัวป้อนข้อมูลหรือว่าเป็นการ support ระบบทั้งหมดเลยนะครับ เช่นเป็นการให้ข้อมูลกับทางระบบนะครับ หรือว่าเป็นการให้คุณครูเนี่ยนะครับทำการกรอกข้อมูลหรือว่าศึกษาอะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว School นะครับก็จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะครับ เป็น organization ที่ลดความซ้ำซ้อนนะครับ เป็น professional community นะครับ แล้วก็เป็นตัว support system ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่อยู่ในเรื่องแรกนะครับ เรื่องของความเป็นมาของ PA นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวพอคุณครูดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ลงชื่อใต้คลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับในคอมเมนต์นะครับ โดยบอกชื่อสกุลนะครับ แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับ ผมจะได้นำไปเช็ค เพื่อนำไปออกใบเกียรติบัตรต่อไปนะครับ แล้วก็คุณครูก็ทำ แบบฝึกหัดด้วยนะครับ อยู่ใน Google Form นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สำหรับคุณครูที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเอกสารเกี่ยวข้องนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอกสารพวกวเก้านะครับวสิบวสิบอ่าวสิบวสิบเอ็ด หรือวสิบสองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมพูดนะครับ จะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมพูดผิดไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันต่อนะครับในเรื่องที่สองนะครับ สวัสดีครับ